อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2566 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่ง วันนี้มีถอนไม้ให้คุณตุ๊กตานะครับ คุณนภา คุณชัยยา บางซอแลนะครับ วิทยาแล้วก็คุณสิริชัยนะครับ แล้วก็ คุณอะไรรูปดอกทานตะวันอันนี้ก็คือเขาไม่ได้ชื่อมีชื่อหน้าลายนะครับเป็นชื่อเป็นรูปดอกทานตะวันนะครับ ก็ของคุณตุ๊กตานะครับ8 นิ้ว4ต้นอยู่ไหนนี่ของคุณตุ๊กตานะครับ8 นิ้วโอ้8 นิ้วนี่ เนี่ยบางตัวยังมีตั้งหลายหลายชุดเลยนะเนี่ยมันใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยเอาไปใส่กระถาง11 นิ้วได้เลยนะครับต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับต้นใหญ่ๆสวยๆเลยก็ดอกสวยด้วยนะครับเนี่ยครับมีอันนี้อีกนะเนี่ย4 ต้น500เนี่ยค่าส่ง60เนี่ย ครับชุดนี้ นะครับนี่นะครับนี่ ชุดอันนี้10อันนี้21ตะกี้20ใช่ไหมอันนั้น19นะครับชุดแรกตะกี้ที่ผ่านตามมา19อันนี้21แล้วก็22นะครับนี่22สวยๆสวยจริงๆนะครับ23นะครับนี่สวยมาก นะครับแล้วก็ชุดที่16นะครับที่มันยังหลงอยู่นะครับนี่แต่อันนี้ใหญ่แล้วก็เลยเติมให้เป็น4ต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ใบด่างก็มีชุดที่1นะครับชุดที่2ชุดที่3นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ของคุณพี่นภาก็เพชรหน้าวัง1ต้นนะครับนี่ถอนออกมาแล้วนี่ใหญ่โคบใหญ่มากๆนะครับ ดูรากสิรากสมบูรณ์มากเลยครับรากเยอะรากสมบูรณ์ไม้ถ้าหากมันจะสมบูรณ์อ่ะพอรากมันเยอะมันสมบูรณ์เนี่ยโอ้โหยังไงก็ใหญ่ไวนะครับไม้ถ้าหากรากน้อยนี่ไม้จะโตช้าเพราะมันหากิน มีพื้นที่หากินน้อยไงหากินได้น้อยหากินไม่เก่งนะครับรากน้อยก็คือหากินไม่เก่งไม้จะโตช้าแต่ถ้าหากรากเยอะแบบนี้อันนี้ของคุณอ๋ออันนี้เป็นของคุณรูปดอกทานตะวันนะครับ13ต้นพันเนี่ย รากเยอะอย่างเงี้ยทุกต้นครับไม้บางต้นนี่เซ็ตจนแบบสมบูรณ์สุดๆแล้วนะ พร้อมอันเนี้ยไปขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยใครจะไปขึ้นกระถาง8นิ้ว10นิ้ว11นิ้วได้เลยเพราะต้นมันใหญ่ นะครับต้นมันใหญ่อันนี้คือไม้ไซส์6นิ้วนะเอาไปขึ้นไซส์10นิ้วกระถาง10นิ้วกระถาง8นิ้วได้เลยนะครับใครมี10นิ้วก็ใส่10นิ้วใครมี8นิ้วก็ใส่8นิ้วแต่ใส่6นิ้วเหมือนเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่าเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะติดเพราะว่ามันแน่นเต็มกระถางหมดแล้วเนี่ยไม้พอถอนออกมาเนี่ย เขาจะพองตัวมันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณฝั่งละครึ่งนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะลง6นิ้วอีกเหมือนเดิมไม่ได้นอกจากไปลงแปะๆไว้อย่างเงี้ยไว้แบบโคนๆอย่างเงี้ยได้นะครับไปปลายอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าลงเท่าเดิมแบบเนี้ยไม่ได้ติดนะครับเพราะมัน จะพองออกนะครับ มันจะพองออกนะครับ แล้วก็อันนี้ของคุณ ของคุณวิทยานะครับอันนี้ของบางซอแลนะครับนี่ของบางซอแลโอ้สวยมากเลยดูดีราก โอ้โหจัดใหญ่ สวยนะครับนี่ไม้ไซส์11 นิ้วนะครับ3ต้นพันค่าส่ง100ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆนะครับก็มีอยู่อีกหลายต้นเลยเพิ่ง บางซอแลเพิ่งรับไป3ต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ของคุณ
สยาม
ชัยยานะครับนี่ชัยยานะครับนี่ เนี่ยเห็นไหม นี่คือ คัดไปแบบแทบจะไม่คะแทบจะสีจะไม่ซ้ำกันเลยครับซ้ำกันนิดเดียวนะครับนี่ อันนี้เหมือนจะซ้ำนะครับแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้คนละอย่างกันหมดเลยนะครับ ไม้พอมันมีสีให้หลากหลายบางตัวจะจัดไปแบบแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแทบจะไม่ซ้ำกันเลยจะมีซ้ำเต็มที่ก็สีหนึ่งสองสีเท่านั้นนะครับนี่13ต้นพัน13ต้นพันนี่บางโตส่งฟรีด้วยนะครับและทุกต้นใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยนะตอนนี้คุ้มมากนะครับคือบางโตจะหาตังค์มาทำร้านข้างในต่อนะครับเพราะร้านข้างในมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยเพราะว่ามันต้องทำให้เสร็จก่อนที่ฝนหน้าฝนจะเข้านะครับ แล้วก็อันนี้ของคุณ สิทธิชัยนะครับนี่6ต้นนี่อันนี้ก็ไปโทนม่วงนะครับของคุณสิทธิชัยไปโทนม่วงกับโทนเหลืองเนี่ย ใครจะสั่งอย่างเงี้ย ก็คือ6ต้น500ส่งฟรีเนี่ยขอโทนม่วงโทนเหลืองโทนแดงนะเนี่ยบอกได้เลยบางตัวจะจัดให้นะครับทุกอย่างแหละทุกอย่างแหละถ้ามันมีเนี่ยบางตัวจัดให้หมดถ้ามันไม่มีบางตัวก็จะบอกมันไม่มีนะครับโทนนี้ตอนนี้ไม่มีนะครับเนี่ยเขาบอกขอโทนม่วงโทนเหลืองบางตัวก็จัดโทนม่วงโทนเหลืองให้ม่วงก็คนละม่วงกันนะครับไม่เหมือนกันเหลืองก็เหลืองคนละอย่างนะครับไม่เหมือนกันก็เนี่ยจะจัดแบบนี้ แล้วก็ไม้บอนไซ3ต้นนะครับนี่ไม้ดัด3ต้นนะครับใครจะสั่งไม้ดัด สั่งได้เลยนะเนี่ยเชื่อดิสวยมากนะครับ3ต้น500นี่ดัดเก่านะเนี่ยดูได้เลยดูได้เลย นะครับ มันดัดแก่แล้วอ่ะดัดเก่าดัดแก่ เพราะฉะนั้นพอลวดมันไม่มีเนี่ยมันจะไม่กลับคืนทรงแล้วเราจะได้ทรงแบบนี้เลยนะครับได้ทรงแบบแพทเทิร์นอย่างนี้เลยนะครับก็สวยครับสวย เนี่ยดูสิเนี่ย ไม้มันดัดเก่าเนี่ยมันรอยลวดเราจะดูที่ลวดเลยเนี่ย ลวดพอมันหลุดไปแล้วเนี่ยเห็นปะทรงไม้ก็เป็นทรงนี้เลยนะครับไม่กลับไม่คืนทรงแล้ว นะครับเพราะว่ามันดัดอย่างน้อยอย่างนี้ก็ต้องมี 2-3 ปีอ่ะกว่าจะได้ขายนะครับนี่3ต้น500นะครับขอค่าส่ง100นะครับต้นเดียวก็200ขอค่าส่งก็60นะครับ แล้วก็มีแค่นี้เนาะ ครบยัง
ของคุณรูปทานตะวัน
คุณรูปทันตะวันคืออันนี้นะครับนี่ ลงไปแล้วนะครับนี่นะครับแล้วอันนี้ของคุณ ชัยยานะครับอันนี้ของคุณนภานะครับอันนี้ของคุณตุ๊กตานะครับของคุณตุ๊กตานี่ ปุ๋ยขี้ไก่อยู่ที่บ้านนะเพราะว่าที่นี่หมดแล้วนะครับก็เลย เดี๋ยวไปเอาที่บ้านนะครับครบถ้วนนะครับนี่ ไม้4ต้น500นะครับขอค่าส่ง100นี่ นะครับต้นใหญ่ชุดที่19 21นะครับนี่สวยมาก22นี่ สวยเนี่ยนะครับ22ต้นใหญ่นะเห็นไหมล่ะต้นใหญ่เอาไปขึ้น10นิ้วอะไรได้เลยนะครับนี่23นะครับก็ รับ2ชุดแถมไม้6นิ้วต้นหนึ่งนะมีทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย1 2 3 4 5มีอีก5ชุดใครรับ5ชุดเนี่ย บังโตแถมไม้ไซส์6นิ้วให้อีก3ต้นเลยนะครับเนี่ย ใครชอบทักมานะครับเนี่ยแล้วก็ใบด่างก็5ต้น500ขอค่าส่งก็60บาทนะครับรับ2ชุดนะครับรับ2ชุดก็แถม1ต้นนะครับนี่ใครชอบสนใจทักทายมานะครับต้นนี้ก็ยังอยู่นะนี่ตอญี่ปุ่นตัดสั้นสวยๆเลยเนี่ย ต้นนี้ใหญ่มากนะครับนี่ใส่กระถาง16ไปแล้วนะครับต้นนี้มีรอยหน่อยนึงนะครับดอกสวยมาก เนี่ยขอ500ค่าส่งก็60บาทพอนะครับแล้วต้นนี้ก็แดงสวยมีชมพูซับเจริญอยู่กิ่งหนึ่งนะครับเนี่ย ล้นกระถางเมตรแล้วเอ้ยล้นกระถาง1ปี๊บนะครับนี่จะเอาไปขึ้น2ปี๊บแล้ว นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เรียบร้อยอ่ะดอกมาก็ขายเลยตอนแรกจะเอาไปขึ้น2ปี๊บก่อนเนี่ยนี่ขอ1,500ค่าส่งก็100นะครับสวยมากต้นนี้สวยมากแล้วก็อันนี้อีกเหมือนกันครับเป็นไม้เก่าๆยุ่ยี่นะครับนี่ขอ1,500ค่าส่ง100เป็นรอยโดน ไม้มันล้มใส่เนี่ย นะครับก็เป็นรอยหน่อยนึงนะครับก็หายดีเรียบร้อยนะครับเนี่ยขอ1,500ค่าส่ง100แล้วก็อันนี้ นี่อันนี้ขายเหมาเลยนะครับตอญี่ปุ่นตัดสั้นมี5ต้นนี้ขอ1,500ส่งฟรีนะครับส่งฟรีนี่เดี๋ยวดูให้ดูดอกก่อน นี่มีเหลืองตัวนี้นะครับเหลืองตัวนี้นะครับนี่ ชมพูบานเย็นตัวนี้ไม่ใช่ชมพูบานเย็นตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็อันนี้คนละสีกันหมดเลยนะครับมีสีขาวเนี่ยที่เหมือนกันเนี่ยมีขาวซีวานนท์ นะครับนี่นะครับแล้วก็อันนี้5ต้นนี้ขอ1,500ส่งฟรีนะครับแล้วก็ไม้ไซส์กระถาง11นิ้วที่ลงขายอยู่ตรงนู้น นะครับก็ ต้นละ400ค่าส่ง60 3ต้นพันค่าส่ง100นะครับแล้วก็ตอญี่ปุ่นทรงสูงลูกค้าเอาไปแล้วต้นหนึ่งนะครับก็ เหลืออีก4ต้น4ต้น4ต้นนี้ขอแค่1,500ใครจะเอามา4ต้นนี้ขอแค่1,500นะครับมีไฉไล มีไฉไลนะครับมีไฉไล มีขาวน้ำหวาน นะครับ แล้วก็มีเหลืองแล้วก็มีชมพูตัวนี้4ต้นนี้ขอแค่1,500นะครับขอแค่1,500ขอค่าส่งก็100นะครับนี่ นะครับแล้วก็ใบด่างนะครับนี่ใบด่าง ไม้ไทย6นิ้วจะหมดแล้วนะใครจะเอานั่นน่ะ 6ต้น500ส่งฟรี13ต้นพันส่งฟรีนะครับแล้วก็30ต้นขอ2,000นะครับ30ต้นขอ2,000ขอค่าส่งเอามาแค่200ก็ได้มา ง่ายๆใจๆกันไปเลยนะครับเพราะว่าบางทีบางอย่างนี่ คือถ้าคิดราคาสูงลูกค้าก็ยังสองจิตสองใจนะก็เนี่ยแหละนะครับกำไรน้อยไม่เป็นไรขอให้ได้ขายขอให้ได้ตังค์มาหมุนบางโตก็สบายใจละ นะครับนี่ใครจะเอาทักมานะครับ ก็30ต้น 2,000 2,000 นี้ขอค่าส่งก็200 200ได้เปล่าไม่รู้ นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีเนาะ จะขอไว้ก่อนบางโตไม่อยากลดแล้วเพราะมันถูกมากอ่ะ มันถูกจัด30ต้น 2,000 ขอค่าส่ง250แล้วกัน EMS นะครับเพราะบางโตต้องคำนวณให้ดีอ่ะเพราะไม่งั้นมันเข้าเนื้อเยอะ นะครับเพราะกำไรอ่ะมันน้อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อเยอะพอมันเข้าเนื้อมันก็กลายเป็น แย่เลยนะครับก็30ต้นขอ 2,000 ขอค่าส่ง150 EMS ก็เหมือนเดิมครับคะสีคะลายคะแบบคะดอกหลากหลายครับรอบนี้หลากหลายมาก นะครับใครต้องการทักมานะครับแล้วก็ ชุด8ต้น 2,000 ชุด2นี่ก็ของคุณจิมจิมนะครับรับเรียบร้อยแล้วก็คัดไม้ละคัดไม้ออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะขึ้นขาตรงนี้ นะครับก็คัดออกนะครับของคุณจิมจิมก็มี8ต้น 2,000 ชุด1กับชุด2อยู่นะครับนี่ <coughs> อยู่ตรงนู้น โตยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นขาแล้วนี่8ต้น 2,000 ชุด1กับชุด2ดูคลิปเมื่อเช้าเลยครับดูคลิปเมื่อเช้าได้เลยนะครับแล้วก็ไม้ที่ขายรายต้นก็ยังอยู่นะครับเว้นต้นนี้ต้นนี้เอาไปแล้วนะ ต้นนี้คุณนภาไปแล้วก็ยังมีต้นกี่ต้นนะ นี่มีอีก4ต้นนี้ที่ใหญ่ๆ1เนี่ยต้นละ 1,500 ค่าส่ง100นี่ สวยเหมือนกัน นะครับอันนั้นต้นละ 2,000 นั่นต้นละ 2,000 นะครับแล้วก็ตรงนู้นก็ต้นละ 2,000 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ4ต้นนี้แล้วใช่ไหม 1,500 1,500 3,000 3,000 กับ 4,000 7,000 นี่ นะครับนี่4ต้นนี้ 1,500 1,500 นี่มัน 7,000 ใช่ไหมนี่มันโตขอ 6,000 นี่4ต้นนี้ขอ 6,000 เพราะต้นนั้นมันใหญ่ นะครับนี่4ต้นนี้ขอ 6,000 ขอค่าส่งก็ติดไปนวมให้บางโตมาแล้วกันนะครับนี่4ต้นนี้ขอ 6,000 ขอค่าส่งสัก200นี่4ต้นนี้นะโอ้ใหญ่มากกระถาง2ปี๊บ2ปี๊บแล้วนั่นกระถาง60เซน60เซนก็ใหญ่กว่านี้เนี่ยดูดิโขดเบิ่มเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็4ต้นนี้ก็ขอ 6,000 ต้นเดียวก็ต้นนี้ 1,500 ต้นนี้ 1,500 ต้นที่3นี่ 2,000 ต้นที่4นี่ 2,000 นะครับเนี่ย นะครับก็ ขอแค่ 6,000 ขอแค่ 6,000 นะครับขอแค่นี้พอ นะครับ แล้วก็มีอะไรที่บางตัวลงขายรายต้นไว้นะครับก็ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยสั่งได้เลยนะครับเพราะว่าบางตัวจะเอาตังไปทำร้านด้านล่างนะครับใหม่หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอหน้าฝนเนี่ยมันจะแฉะมันจะเละมากตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นมันเป็นโพรงบางตัวต้องเอาปูนปิดเพราะว่ามันตรงนี้มันมีงูเพราะร้านในเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ที่บางตัวย้ายไปข้างนอกเพราะว่า1ไปเปิดร้านใหม่แล้วก็2ก็คือว่าตรงเนี้ย มัน งูมันเยอะนะครับบางตัวก็ท่านกบคุณกบตีงูไปหลายรอบแล้วนะครับตั้งแต่มาย้ายเข้ามาตั้งแต่เดือนวันที่1กุมภาเนี่ยตีงูไป3รอบแล้วนะครับเพราะนั้นก็ ต้องทำนะครับก็เลยเร่งหาตังค์นะครับก็ฝากท่านลูกค้านะครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยเป็นกำลังเป็นแรงให้บางโตนะครับบางโตก็เอาผลงานดีๆอย่างเงี้ยมานำเสนอนะครับ ทุกต้นไม้ทุกต้นบางโตตั้งใจทำจริงๆนะครับ ไม่ได้ว่าอิเล็กเขกขะแล้วก็ขายเอาตัวรอดไม่ใช่นะครับบางโตตั้งใจทำไม้สมบูรณ์เนี่ยถอนขึ้นมาก็เห็นน่ะมันโกหกไม่ได้ของมันนี้มันโกหกไม่ได้มันเห็นน่ะว่าไม้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับนะแล้วก็โป้ยเซียนเนี่ย5 ต้น 500นะครับ5 ต้น 500ขอค่าส่งทั้งกระถางนะ100 เดียวนะครับดูดิ เห็นไหม โอ้ยมาดี ใช้ได้เลยแหละดอกแรกทั้งนั้นนะครับนี่ นะครับแล้วก็กุหลาบหอม หอมจริงนะหอมจริงหอมจังหอมกะละมังถังแตกเลย นะครับนี่ สวยๆเยอะๆเลยนะครับท่านใดสนใจบางตัวก็เลี้ยงรวมๆกันอย่างนี้แหละใครชอบก็เอาไปนะครับต้นละ200ค่าส่งก็100นะครับก็แต่ละต้นก็สูงอ่ะสูงตี80 เซนน่ะ นะครับ ก็ของบางซอแร่นี่ถึงวันไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็อยากให้บางซอแร่ได้ดมหอมจริงนะครับหอมจริงๆนะครับนี่แล้วก็ไม้ ชาฮกเกี้ยน ชาดัดนะครับไม้ดัดนะครับนี่สวยนะครับต้นละ200 3 ต้น 500นะครับนี่3 ต้น 500ค่าส่ง100ต้นละ200ก็ค่าส่ง60นะครับนี่ สวยเห็นปะทรงมันสวยเนี่ยมันได้เขาดัดมาเป็นทรงสวยแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ เนี่ยไปถึงก็ รดน้ำอย่างเดียว นะครับทำมาเรียบร้อยนะครับทำมาเรียบร้อยมากนะครับแล้วก็เนี่ยดูดิดัดเก่าเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวพอตอนไปถึงถ้าลูกค้าก็ตัดลวดออกเลยนะครับไม้มันจะได้ทรงนี้ไม่กลับทรงเดิมแล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับไม้เข้าทรงแล้วนะครับไม้สำเร็จแล้ว นะครับเลี้ยงใครจะให้มันใหญ่กว่านี้ก็เปลี่ยนกระถางมันก็จะใหญ่แล้วก็ไปจัดทรงเอาใหม่นะแต่ถ้าใครที่ให้อยู่อย่างนี้ก็เลี้ยงอย่างเงี้ย เลี้ยงออกแดดนะครับสวยเนี่ยต้นใหญ่ข้างหลังเนี่ยสวย อันนี้จะสูงหน่อยอันนี้บางโตขอ500นะครับเนี่ย500ค่าส่งก็100 เดียว นะครับเนี่ยกุหลาบสวยหอมด้วย เนี่ย ลมพัดมาเนี่ยหอมกลิ่นหอมเพราะมันหลายต้นรวมกันไงเนี่ยขอต้นละ200เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยดูสิ ดูกันใกล้ๆเนี่ยสีสวยไหมนี่ นะครับที่คอมันตกไม่ใช่อะไรนะคือดอกมันใหญ่เกินจริงๆแล้วต้องค้ำให้ถึงตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องค้ำให้ถึงตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ทำก็ค้ำแค่เอาแค่พอประมาณ นะครับเนี่ยที่มันตกนี่ไม่ใช่อะไรดอกมันใหญ่จริงๆเราต้องค้ำสูง ก็ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละอย่างนี้ก็อย่างเงี้ยไอ้ดอกสีชมพูเนี่ยก่อนบานเขาจะเป็นสีอย่างนี้นะแล้วก็กลิ่นหอมมากเนี่ยโอ้โหหอมจริงหอมจังหอมกะละมังถังแตกเลยนะครับเป็นไม้ของทางเหนือโดยตรงเลยนะครับกุหลาบเลื้อยหรือกุหลาบเวียงพิงนะครับหอมมากเป็นกุหลาบเลื้อยต้องทำร้านทำอะไรมันจะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเอาไปเลี้ยงแล้ว ไม้ภาคเหนือเรามาเลี้ยงภาคกลางแล้วไปเลี้ยงภาคอีสานไปเลี้ยงภาคตะวันตกไปเลี้ยงภาคใต้แล้วมันจะไม่มีดอกไม่ใช่นะครับพ่อแม่เขาลงมาอยู่ภาคกลางเรียบร้อย นี่คือรุ่นลูกรุ่นหลานเขาแล้วเพราะฉะนั้นเขาปรับสภาพแล้ว ไม่ใช่จะเฉพาะอยู่กับอากาศเย็นนะครับอากาศปกตินี่ก็ให้ดอกนะครับมาอยู่ภาคกลางแล้วเพราะนั้นก็คือ เหมือนคนเหนือมาเกิดที่ภาคกลางแล้วก็ การปรับตัวอะไรก็เป็นคนภาคกลางเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็คือไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับไม่ต้อง กังวลว่าไปอยู่ที่มันไม่ใช่อากาศเย็นๆแล้วจะไม่ให้ดอกจะตายไม่ตายนี่ ไม้สวยๆเยอะนะครับนี่กำลังรอให้ดอกนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็ต้นละ300ต้นละ300ไซส์11นะต้นละ300เนี่ยกิ่งก้านยาวนี่ยังไม่ได้เอาไม้ค้ำเลยเนี่ย ต้นละ300นี่ดอกใหญ่กิ่งยาวสวย ต้นละ300นะครับค่าส่งทั้งกระถางก็80 บาทนะครับ3กระถาง900ค่าส่งมา100เดียวพอนะครับ นี่ครับมีเยอะแยะนะครับ สวยงามอ่ะพอใช้ได้พอใช้ได้สำหรับบางโตไม่ได้มีไม้ที่สวยหรูหราเลิศเลอ perfect หรอกก็พอใช้ได้เอาไปวางหน้าบ้านก็ไม่อายใครอ่ะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีสกุลลุนชาตินะครับเป็นต้นไม้แห่งเขาเรียกอะไรอ่ะโง่เฮงมันดีอ่ะ นะครับเป็นไม้มงคลโป้ยเซียนชวนชมอย่างเงี้ยเป็นไม้มงคล นะครับบางโตจะขายแนวนี้แหละนะครับสวยงามเป็นมงคลเพราะเราจะปลูกเลี้ยงไม้ดอกสักต้นหนึ่งเราก็ต้องการความสวยงามแล้วก็มีมงคลนะครับมีสง่าราศีแก่บ้านนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ ใครสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ กี่นาทีละ16นาทีนะครับก็ชอบอันไหนแบบไหนก็ทักทายมาไม้มีเพียบนะครับใครจะดูคลิปเมื่อตอน กลางวันนะครับที่บางโตลงขายไม้อะไรต้นขายถูกๆขายเท่าร้านข้างนอกเลยตอนที่จะย้ายร้านขายเท่าไหนบางโตขายเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าจะเอาตังค์ไปทำต่อนะครับเพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยตังค์หมดตอนแรกว่าจะทำต่อตังค์หมดตังค์หมดนะครับอันนี้เราก็ต้องพูดเรื่องจริงเรื่องเปิดอกกันแหละนะครับเพราะบางโตได้แรงช่วยเหลือจากลูกค้าแหละบางโตไม่มีสตุ้งสตังค์มากหรอกที่มาทำได้นี่ย้ายร้านทีนี่เงินแสนหนึ่งนี่ละลายหายไปเงินแสนไม่ใช่แสนหนึ่งสิแสนกว่าด้วยนะครับหายละลายไปเลยอ่ะในการขยับขยายขยับเขยื่นเคลื่อนตัวทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำใหม่ต่อเติมให้มันใหญ่กว่าเก่านะครับเพราะว่าจะได้ ขึ้นโรงเรือนขึ้นอะไรได้ไม่จำกัดจำเขี่ยแบบที่ร้านข้างนอกร้านข้างนอกคือเราทำอะไรมากไม่ได้เพราะตอนนั้นก็คือทำออกมาแล้วมันยังเรายังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อก็เลยทำขึ้นมาเลย ก็หมดก็หมดไม่เป็นไรนะครับบางตัวคิดว่า ของมันเนี่ยเราตั้งใจทำอ่ะลูกค้าเห็น นะครับลูกค้าเห็นแล้วก็พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติก็จะช่วยเหลือเราแล้วก็ลูกค้าก็จะให้ความช่วยเหลือเราเพราะว่า ถ้าลูกค้าทุกท่านเห็นว่าบางโตไม่ได้ไปทำอะไรเหลวไหลก็ทำเนี่ยทำต้นไม้ทำอะไรออกมาแบบเนี้ยนะครับก็มันเป็นอะไรที่ บางโตไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรอกก็เห็นกันอย่างนี้แหละใครมาที่ร้านใครมาเจอที่ร้านก็อ๋อเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ให้การช่วยเหลือให้การซื้อต้นไม้ให้การแบบ ให้กำลังใจให้อะไรบางโตก็ดีใจบางท่านมาเนี่ยไม่ได้อยากมาซื้อต้นไม้หรอกมาให้กำลังใจมาซื้อนู่นนิดนี่หน่อยก็ดีใจครับดีใจก็ขอบคุณคุณน้าที่อยู่บางบอนนะครับมา อยากมาหาคิดถึงมาซื้อของนู่นนิดนิดหน่อยเพราะว่าต้นไม้เขาเต็มบ้านแล้ว นะครับก็มาให้กำลังใจ มาช่วยซื้อเพื่อว่าเราจะได้มีทุนมีกำลังในการสู้ต่อนะครับไปที่ไหนก็ หลายๆท่านก็ขอบคุณคุณน้าคุณป้าคุณอะไรที่ทำต้นไม้มาให้บังโตนะครับว่าให้บังโตมาทำมาค้ากำไรมาอะไรอย่างเงี้ยให้มาเลยนะครับให้มาเลยก็ขายได้ก็เอาตังค์ไปทำร้านก็ให้ คนแก่คนเฒ่าบังโตดีใจดีใจมากเลยที่มองเห็น ด้วยหัวใจอ่ะในสิ่งที่บังโตทำแล้วก็รับฟังบังโตด้วยสติปัญญา รับรู้ในสิ่งที่บังโตกำลังทำอยู่นะครับก็ขอบคุณจริงๆครับที่ให้ความช่วยเหลือบังโตนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ